ฉันไม่ชอบเลยเนี่ยเวลาเธอแต่งตัวสวยเนี่ย
มันสวยตรงไหน
เนี่ยทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ไม่ชอบเลยผู้ชายชอบมอง
มองอะไรมองว่าอีนี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่าไง
ฉันหึง
หึงอะไร
ต่อไปนี้แต่งตัวสวยเฉพาะอยู่ในบ้านเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่าตามนั้นเราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปดูเลยดีกว่าค่ะไป เมื่อกี้เจ้าหน้าที่นะคะถามว่าตรงวันไหมแต่กูได้ยินว่ามากลางวันใช่ไหม
<laughs>
เออ
ถึงแม้จะฉีดเข็มสองแต่ก็ต้องกรอกเอกสารเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญเนี่ยให้กูชั่งน้ำหนักอีกแล้วแต่รอบนี้รู้สึกว่าจะไม่มีวัดความดันกับชั่งน้ำหนักแล้วนะ เออตอนนี้เรากรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะและปากกาเนี่ยเขาให้ยืมนะคะห้ามขโมยกลับบ้านถ้าใครขโมยกลับบ้านกรุณายกไปทั้งกล่องค่ะเพราะอะไรคะมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าแท่งเดียวนะคะ <laughs> เราไปจุดที่สองนะคะคุณไม่เว้นระยะห่างเลยเดินโอบฉันตลอดเลยอ่ะ
โอ้นอนก็นอนด้วยกันเนี่ยจะเว้นระยะห่างอะไร
ก็เวลาเธอมีอะไรกับฉันนะเธอห่างถึงสองเมตรนะ
<laughs>
<laughs> บรรยากาศคือโล่งโจ้งมากไม่แออัดนะคะ
ผิดคาด
ผิดคาดซึ่งที่เราเคยดูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาพตัดต่อแต่อันนี้คือภาพจริง
<laughs>
<laughs> นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เดินก็ไปเคาน์เตอร์ด้านในเลยค่ะ
ไกล
ลึกๆอะค่ะไกลๆหน่อยเพราะว่าไม่มีใครไปไม่ถึงเลยนะคะคุณหมอข้างในว่างค่ะคุณหมอข้างนอกฉีดยาจนมือสั่นไปหมดแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> มีคุณหมอกวักตรงนี้ก็กวักตรงนั้นก็กวักกูจะแวะตรงไหนดีล่ะ อันนี้ทางนี้บอกรู้จัก MadamPam นะคะขอแวะตรงนี้นะคะโอ้สวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่ของเรารู้จักนะคะเพราะว่าโล่งๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรทำดู MadamPam นะคะ True Move เขาบอกว่าให้อินเทอร์เน็ตฟรี ทำไมไม่เอาเก้าอี้หมุนมาเลยล่ะคะจะได้อำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่นะคะจะแทงยากนิดนึงนะคะหนังหนาค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาแขนลงเลยค่ะสบายๆค่ะไม่ต้องเกร็ง
เอาแขนลง สบายๆงั้นนอนได้ไหมคะ
ขอโทษนะคะส่วนสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ
แล้วน้ำหนักเท่าไหร่คะสี่สิบ
อ๋อค่ะ สี่สิบพอนะคะตอนนี้เนี่ยเราทำการฝังเข็มแล้วนะคะเราไม่ได้สักควายธนูมาแทงไปแล้วค่ะตอนนี้หนังเหนียวค่ะแทงยากมาก
<laughs> หยุดพูดหยุดพูดเจ้าหน้าที่ปักไปขำไป
อ่ะเสร็จแล้วเหรออุ้ยขอโทษค่ะเสร็จแล้วเหรอคะทำไมเร็วจังเลยอะค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณพี
สวัส่ดีค่ะ
อุ้ยดีใจจังเลย
ดูคลิปล่าสุดที่กินอาหารกัน
อ๋อ
อ๋อดีจังเลยค่ะขอบคุณค่ะจะถ่ายรูปใช่ไหมคะถ่ายด้วยกันสิคะคุณพี่มาเซลฟี่กันเซลฟี่กันเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะเริ่มถอดเสื้อแล้วนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยอะค่ะเอาแค่
เอาไม่ต้องเยอะนะคะ
แค่นี้ค่ะทางด้านนี้แล้วก็
อ๋อครับ
อ๋อกลัวหวั่นไหวนะคะ
ได้ไหมครับ
อ่าเซ็นเซอร์ค่ะปิดหัวนมค่ะตอนนี้นี่คุณพยาบาลเช็ด
ถามถามคุณหมอว่าเมียผมแทงยากไหมครับ
ค่ะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ของผมเนี่ยกว่าจะแทงเมียได้ต้องเป็นเดือนเลยครับ
ทำไมคะตัน
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
MadamPam เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าครั้งแรกของเราเจ็บไหม
อ๋อมันค่ะ ตอนแรกก็เจ็บเจ็บเสียวๆแล้วค่อยมันนะคะ
<laughs> ขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ เร็วรวดเร็วมากพยาบาลเนี่ยเขาเล็งๆแล้วก็ปักเลยใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เข็มแรกเราเจอกัน
เมื่อกี้ก็ไล่ไปตรงนู้นค่ะบอกไปไกลๆเลยค่ะไปตรงนู้นเลยค่ะแต่ตรงนี้บอกไม่ยอมค่ะกวักต่อนะคะวันนี้มาต่อแถวนะคะมาขอของฟรีค่ะเขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างกันนิดนึงเราก็เลยยืนไกลๆพอหันมาดูอีกทีอ่ะโดนแซงคิวหมดแล้ว <laughs> พูดเล่น
ขออนุญาตไป
ค่ะได้คนละกี่ขวดคะ
หนึ่งใบนัดนะคะ ต่อหนึ่งคนรับได้หนึ่งขวดจ้ะ
อุ้ยเสียเวลา
ล้างมือหน่อยนะคะ
เฮ้ย
อ๋อ
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์สิ
อ๋อเหรอคะจะเอาสักครึ่งโหลอะไรอย่างนี้
<laughs>
หนึ่งคนหนึ่งขวดนะคะโตไปไม่โกงคุณครูสอนมาดี เอกสารพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องส่งกลับนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้เช็คว่ามีจำนวนคนที่มาฉีดเข็มสองแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะได้เอกสารหนังสือรับรองนะคะการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ต้องโหลดโปรแกรมหมอพร้อมแล้วก็ไปซื้อเครื่องปริ้นนะคะแล้วมึงก็ปริ้นออกมาเอง ได้แล้วนะคะเข็มสองเดี๋ยวรอสำรวจอาการก่อนสามสิบนาทีนะคะ
สปอนเซอร์อุตส่าห์เอามาแจกโฆษณาให้เขาหน่อยสิ
โฆษณาเลยล่ะแล้วแบรนด์ที่จ้างกูล่ะกูไม่ให้เกียรติก็เลยหรือไง อันนี้ไม่ได้จ้างเลยอะแต่ก็ขอขอบคุณค่ะที่เอามาให้แจกนะคะ
<laughs> ทำอะไร
ตอบคอมเมนต์อยู่ให้ดูไงว่าสวยตรงปกหรือเปล่าถ้าเจอตัวจริง
หมายไม่ตรงอ่ะในรูปสวยกว่าตั้งเยอะ
หรอชอบแบบนี้ใช่ปะ
ไหนลองทำท่าเหมือนในรูปสิ <laughs>
<laughs> ดูสิพอทำท่าจะไปปุ๊บ บล็อกเลย
โอ้โห
ดังนั้นนะคะแฟนคลับท่านใดที่ MadamPam ไม่ได้ตอบเนี่ยอย่าโกรธ MadamPam นะคะ Facebook ก็มีกฎว่าตอบได้ไม่เกินกี่ครั้งก็ไม่รู้ว่าแล้วก็บล็อกเลยนะคะเราก็จะพยายามตอบเรื่อยๆนะคะ
ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์ตอบกลับจาก MadamPam
อ่า
ส่งไปรษณีย์ติดสแตมป์มาที่
แค่นี้กูก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
<laughs> ถึงขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือเราจะต้องออกแล้วก็ต้องส่งเอกสารนะคะสองคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ได้
โหแบบสวยมาก
เอาตรงโลโก้ จี คิว หน่อยก็จะได้รู้ว่าจี
อ่า
คิว
จ้างก็ไม่จ้าง จ้างก็ไม่จ้างแต่ใช้กูคุ้มมาก เจ้าหน้าที่ก็ขอถ่ายนะคะ อ่า
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่าแต่งตัวสวยหึง
ทำไมอ่ะ
ผัวหึงผัวหึง
โอ้ยอย่าหึงอะไรฉันเลยฉัน
ดูซินี่ขนาดมาอย่างนี้ยังจำได้อีก
จำอยู่ครึ่งหนึ่งขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ผมเดินทาง ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ฉีดวัคซีนเข็มสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยงานนะคะ เดี๋ยวไปตรวจภูมิกันแล้วกันว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ
ตรวจที่ไหนอะ
คลินิกหมอโทนี่
เดี๋ยวเข็มสามโมเดอร์นาเจอกัน
อ่าจองไปแล้ว
อยู่ไหนแล้วล่ะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่านะคะ
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย